ปลาเต็มถังอะ
ได้ไม่ช่วยเขาโยกเธอสามคนไม่ไหวน่ะ
สามี สามีดิฉันเหมือนมนุษย์ไอ้นี่เลย มีแต่ขี้โคลน
มนุษย์โคลนนิ่งเลย
หลุดไปหนูเบอร์
เนี่ยตาเอ้ยพูดจะหรอกโอ้ยเอาขึ้นไม่ไหวน่ะปลาหลายหมด
ปลายังเยอะนะ ในสระยังเหลืออีกเยอะ อันนี้ผู้ช่วย ไปช่วยดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเขา
อืมเป็นโค้ด
โอ้ตลอดแหละไม่เคยลงมือทำเอง
ปลาดูมันขึ้นอย่างเยอะเลยนะจะไปดูปลาอืมปลาไหลตายหรือยัง
อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาเขาเขาอาบน้ำกันน่ะดูผู้ชายอาบน้ำ
ดูผู้ชายอาบน้ำ
เนี่ยมีไฟขั้นหมอได้นั่น
วางมากทำนี้แล้วแต่มัน
นอนกิ่งเลยเจ๊
มันตัวไม่ใหญ่
โอ้ทำนี่ครึ่งถังเนี่ยนะ
อืมแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่เด็
นี่
อืม
โอ้โห
โอ้สัตว์ตัวใหญ่
ปลาไหลยังคาเบ็ดอยู่เลย
ปลาดุกน้อย
ก็มันเขามันแสดงว่าคนเอาเอาขึ้นไม่ได้ มันขาด
เออ มันปล่อย
นั่นนะ
แล้วไปลูบถังนิดเนาะ
ดูใจอาบน้ำนี่เอาลงไหมล่ะถังลงไหมล่ะ
ปล่อยลงเลยนะ
ตอนตอนนี้กระโดดออกมาแล้วตัวใหญ่
แต่เองก็ซูม
เอาไว้
โอ้ยไม่ต้อง
นี่ไปหน่อยจับกัน
ตรงนั้นน่ะ
เอาลงอันตราย
ลูกฝังก่อนด้วย
กิ่งลงไปตรงนี้นี่คือตรงนี้
ว่ามันจะคันไหมนะเธอ
มันเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวไปอันนั้นก็บ้านไปเอาบ้านกูอีกที
จ้าพี่เล็ก
อืมโค้ดใหญ่
คือการนี่นะ
ยืนสั่งอย่างเดียวเลย
อ่าอะไร ผู้จัดการ
อะไรถ่ายคลิปผู้ชายอาบน้ำเหรอ
ใช่
แม่ข้าโดไว้หนอ
ผู้ชายลงน้ำ
สิบแปดบวกค่ะ
ตายเลยปวดอันเดียวเนี่ยลงแล้วไม่ขึ้นได้เด้
ไม่ไม่เป็นล่างเสือดีๆนะ
แม่
เพื่อขายังไม่ออกเลย
นั่นเรียกแล้วเราขับรถให้ได้เด้อ
ก็ได้แหละแต่เหตุผลที่ไม่ลงแล้ว
เลยรอเลย
มีประโยชน์ตรงนี้เลย
รอเลย โอ้โห
นอนนอนนอนมันจะ
แหม
ทุกอย่างนะมันมีเหตุผลของมัน
ใช่
หมดวันเนาะรอตอนนี้แหละอู้ลูกปลาดุกโคตรเยอะเลย
เออ
อยู่ในบ่อยเพียบเลย
แม่
อยู่ในบ่ออีกเพียบ
รถไถเองจะขึ้นไงได้นี่เนอะ
เออดินดิ
ไงว่ามาเอาพวกนี้
เอาเสื้อเลือกไปอีก
เออใครเคยพูดไงยิงจะเอาไปไม่ได้ดิมันมันไม่มีน้ำเอารถเอาไอ้นี่ก็เองก็เบียงหัวมานี่ก็ไปเทียมนี่แกก็เออถ้าสูบใหญ่.
ป่า